ทานแคลเซียมไม่เกิดประโยชน์อาจเพราะไม่รู้เรื่องนี้ สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันนะหนึ่งเหตุผลที่คุณทานแคลเซียมและไม่ค่อยเห็นผล และอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะคุณอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ ไม่มีหลักการข้อหนึ่งครับสำหรับคนไข้ที่หมอซันที่มาให้หมอซันจัดเรื่องของดรซันแคลเซียมไม่ทานหมอซันจะให้เขาคนไข้ไม่ได้กินพร้อมอาหารเพราะจริงๆแล้วแคลเซียมอัลทูเนตไม่จำเป็นต้องกินพร้อมอาหารก็สามารถดูดซึมได้แต่แคลเซียมคาร์บอเนตต้องอาศัยกรดในการแตกตัวในการดูดซึมเคลียร์ไหมแต่ความสำคัญอยู่นี้ครับสมมุติว่านี่เป็นท้องของคุณ แล้วนี่คือเป็นกระเพาะอาหาร สมมติเป็นกระเพาะอาหารเนาะแล้วก็ไปที่ลำไส้เล็กถูกไหม หลักการในที่สุดสมมุติช่องในการดูดซึมของลำไส้เล็ก นะของคุณสมมุติช่องมีทั้งหมด100ช่อง ดูนะ100ช่องคุณกินแคลเซียมสมมุติว่าจะดูดซึม100ไหม100อาหารที่คุณกินมีแคลเซียมผสมไหมมี คำถามช่องมันเต็มไหมเต็มนั่นแสดงว่าแม็กซิมัมในการดูดซึม มันมี